ศาสตร์ไม่ได้เรียน
นั่นนะฮะอักษรอันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ละครของโซโฟคลีสเนี่ยการประพันธ์
ค่ะ
งานตะวันตกในสมัยยุคเริ่มต้นของกรีกเนี่ยต้องรู้จักโซโฟคลีสเรารู้จักอีดิปุส
ครับผม อีดิพุส
ใช่
มันเป็นปมทางจิตวิทยา
คือ ถ้าดูไอซีรีส์โรมันนะฮะ เรื่อง Game of Thrones นี่จะมีปมอย่างนี้อยู่
ครับ เอาเลย
ใช่คือ Oedipus Complex
เป็นบทที่จะยากไหมพี่ต่อ บทแฟนของจันเขาบอกว่า ไร้ฉาก love scene นี่ไม่มีฉาก love scene
แล้วทำไปทำไม
อ้าวใช้บทบาท
ไม่เชื่อ
การแสดงไง
ผมไม่เคยเชื่อหม่อมน้อยถ้าพูดอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
ก็ดูหนังช่วงหลังๆของแกแต่ละเรื่องสิฮะ
เออนะนะนะเอารูปผมน้อยเข้าไปผมตกใจหมดเลย นึกว่าพิงกี้
พิงกี้อะ
เป็นพิงกี้อีกหนึ่งคนนะครับ ที่เข้ามาเล่นหนังเรื่องจันดาราครั้งนี้ของหม่อมน้อยนะ
นี่มันรวมตัวแรงๆทั้งนั้นเลยเนาะหนังเรื่องนี้นะ
คุณอยากดูไหมผมถามจริงอ่ะ
คือตั้งแต่ผมเห็นภาพมาริโอตอนแก่ผมก็เฉยๆไปเลย <laughs> เคยเห็นไหมฮะ
ความรู้สึกเหมือนตอนเห็น
คือมันตลกอะแต่งภาพตอน
หัวมาริโอตอนบวชตอนใน
ที่บอกเราอะอะไรเอาถุงเท้าสวมใช่ไหม
ใช่ไหม
ตอนแก่แกแบบดูแบบ
ทำไมเขาไม่เอาคนแก่เล่น
หม่อมน้อยอย่าเสียใจนะฮะอภินันท์อาจจะพูดอย่างนี้ตอนนี้นะ
ทำไมพี่
แต่พอหนังเข้าอภินันท์ก็จะ <laughs> เลียหม่อมน้อยเหมือนเดิมนะฮะใจเย็นๆใจเย็น
เดี๋ยวคอยดูกัน
เดี๋ยวคอยดู
ว่าจันดา
หนังมันดีเราก็ชม
หนังมันดีคอยดูกันว่าจันดาราเข้าแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือ2ข่าวของวันนี้นะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดกันดีกว่านะครับงานของควินติน ตารันติโนมาแล้วไปดูตัวอย่างกันในช่วง New Trailer ครับ
There ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down.
Good cold evening, gentlemen. Amongst your inventory, I've been led to believe is a specimen I'm keen to acquire.
When I hear that trumpet sound,
What's your name?
I'm gonna rise right out of the ground.
Django. Then you're exactly the one I'm looking for.
Hey, stop talking to him.
Calm down. I'm simply a customer trying to conduct a transaction.
Last chance, fancy pants.
Oh, very well.
Do you know what a bounty hunter is? You kill people, and they give you a reward.
Better they are, bigger the reward. I need your help. I'm looking for the Brittle Brothers. However, I don't know what they look like, but you do. Don't you?
They caught my wife and they sold her, but I don't know who to.
That means we visit every plantation until we find them. Once a final Brittle Brother lies dead in the dust, I agree to give you your freedom, and I'll take you to rescue your wife.
Where are we going?
Gentlemen, you had my curiosity, but now you have my attention.
How do you like the bounty hunting business?
New Trailer ของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ Django Unchained นั่นเองค่ะ จะเข้าฉายวันที่ 25 ธันวาคมนี้ค่ะ เป็นหนึ่งอีกผลงานนะคะ ในการกำกับของเควินติน ทารันติโนค่ะ เรื่องราวในภาคนี้นะคะ จะกล่าวถึงจุดเริ่มต้นค่ะว่าจังโก้กับคุณหมอนะคะสครูเนี่ยมาเริ่มต้นเป็นคู่หูกันได้ยังไงค่ะ
ได้เจมี่ฟ็อกซ์นะครับคริสตอฟวอลซ์มาเล่น แล้วก็เลโอนาร์โด ดิคาปริโอมาเล่นนะครับน่าจะเป็นหนังสไตล์นี้ของควินตินเรื่องแรกหรือเปล่าพี่นัน
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
ใช่
เรายังอยากดูหนัง
แต่ดู
ควินตินตารันติโนกันอยู่
โอ้คือดูดาราแต่ละคนแล้วอยากดู โดยเฉพาะคริสตอฟวอล
ทำไม
โอ้โห จากเรื่องInglourious Basterds
ครับ
ฝากผลงานไว้ดีมากเลย
ใช่ไหมแล้วยิ่งเป็นควินตินอีกรอบด้วยจริงๆบทนี้จะเป็นของตัวอื่นหรือเปล่าผมจำไม่ผิด
ใช่ฮะ เอ้าเหรอ
น่าจะเป็นนักแสดงคนอื่นนะแล้วแบบมันไม่เล่นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มันมาตกที่คริสตอฟวอลซ์อีกรอบหนึ่ง
ลีโอนาร์โดอีกลีโอนาร์โดดิครับ
หนังจะคุยกันถล่มทลายเหมือนเดิมไหมครับพี่ต่อ
น่าจะน้อยนะ
ทำไมล่ะพี่
ไม่รู้ดูสไตล์
ทรงไม่เหมือน
ทรงน่าจะ
ไอ้ข่าวที่แล้วคุยกันหูดับตับไหม้เลย Inglourious Basterds เนี่ย
เอ้ยแต่มันก็ยังมันนะ
มันก็ไม่น่าเบื่อคุยกันแบบ
คือบทพูดมันไม่ได้เป็นบทพูดที่คุยกันแล้วแบบเลอะเทอะอะ
ครับผม
มันในบทพูดของมันมันมีเขาเรียกว่านัยยะอะไรบางอย่าง ฟังแล้วขำบ้าง ฟังแล้วทุเรศบ้างฟังแล้วแบบ
อ่า
น่าสะอิดสะเอียนบ้างอะไรเงี้ยฮะสำหรับคนฟังอะนะ
ครับผม
ผมว่ามันก็มี
ดูน่าสนใจนะ เพราะบางทีมันพูดกันเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องราวที่กำลังจะไปนะ
ใช่
แต่มันต้องม้วนไปม้วนมาแล้วเอ้ามันทำได้ยังไงนะ
คือเออเททารันติโนเนี่ยเขาทำหนังแบบประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่ต้องมุ่งไปสู่หนังอย่างเดียวไง
ครับ
มันเป็นเขาเรียกเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะ
อ๋อ
เออถ้าลอง
เหมือนยุทธเลิศอะดิ
จริงเหรอ
ไม่ใช่
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอพี่
อันนั้นอาจจะหลุดออกไปจาก
คุณระวังก็ชวนไปกินข้าวอีกนะไม่ด่า
ไม่ผมดูไอ้มือปืนดาวพระเสาร์เลยเออผมว่า
ตามเสา
ใช่ไหม
โหน่งช่าช่าช่าพี่
เออ
ครับ
อืม
มันก็จะมีลักษณะอะไรคล้าย ๆ อย่างเงี้ย
ครับครับครับ
แต่ว่าก็โอเคนะ
อ๋อ เป็นระหว่างทางกำลังเดินกำลังพยายามจะไปจุดนั้น
เออระหว่างกำลังเดินทางอยู่ก็หลุดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วเดี๋ยวก็กลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ เออ
เหมือนจอห์นทราโวลต้าคุยกับซามูเอลแจ็กสันเรื่องชีสเบอร์เกอร์เรื่องอะไรกัน
ใช่ ใน Pulp Fiction ใช่ไหมฮะเออ
ระหว่างที่ ใน Pulp Fiction นะครับนี่เป็นผลงานใหม่ล่าสุดของควินติน
อืม
ตารันติโนผมว่าแฟนๆคงไม่พลาดแหละคง
ครับ
ครับ
ไม่พลาดไม่พลาด
ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวหนังจะเข้า 25 ธันวาคมนะครับย้ำอีกที
5 ธันวาคม
อืม
มีเลโอนาร์โดเล่นด้วยนะดิคาปิโอเล่นด้วยนะ
อ่าฮะ ใช่
ครับก่อนจะเบรกกันนะครับไปอ่าน SMS กันหน่อยดีกว่าครับว่า Viewfinder แฟนๆ Viewfinder ของเราส่งอะไรมาพูดคุยกันบ้างนะครับ4642200 นะครับสวัสดีพี่จีนพี่ต่อ พี่นันอะไรใน
นามของพี่จีน
อะไรผมงง พี่จีนถามว่าบุคคลไร้นามของพี่จีนเป็นใครพี่จีนก็ตอบได้โดยไม่คิดนานเลยนะว่าไม่บอกนะ ก็ไม่บอก
อืม อะไรไม่เข้าใจคำถาม
ไอ้นั่นที่ มันมี
อ๋อ
ในการันตีเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเราไม่ได้การันตีเฉยเมื่อก่อนเราการันตีเฉยหนังเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สนุกไม่สนุก10
อ่า
แต้มเนี่ยผมให้5 แต้มครับอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแต่เดี๋ยวนี้เราพยายามจะเพิ่มมุก
อ่า
อืม
บางอย่างเข้าไปในการันตีให้มันมีความสีสัน
ค่ะ
อืม
สนุกสนานเข้าไปบ้างนะครับ
ต้องหนีกัมมี่เนี่ยใช่ไหม
มีไอ้
ย่าต้องหนีต้องหนี
ตอนนี้กัมมี่เขากำลังทำรายการเหมือนเราเลย
ต้องหนี เราต้องพยายามหนีอ่ะ
ช่องอะไรนะ ของกัมมี่แนะนำให้ไปดู
จำไม่ได้พี่จำไม่ได้ แล้วก็เลยจะพยายามสร้างสีสันนะครับมีการแต่งล้อเลียนหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วมายืนอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็
ครับ อืม
เขาก็เลยถามมีคนถามมาว่าไอ้บ้าข้างหลังนั้นมันใคร
อ่า
อะไรก็เลยบอกว่าอ๋อ
ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ
เป็นบุรุษนิรนาม
อ๋อบุรุษนิรนามเหรอ
มีคนบอกว่าเคี้ยวสุกัสนะครับดูหนัง
อ๋อ
อ๋อ
เคี้ยวแล้วถ้าตั๋วราคาแพงหรือซื้อสุกัสราคาห่อแพงๆหน้าโรงก็แนะนำให้โยนเปลือกในโรงไปเลยนะครับ จะได้คุ้มๆนิดนึง
อยากกินสุกี้อ่ะ
กินสุกี้ในโรงหนัง
อยากกินสุกี้ในโรงหนัง
อยากกินเหมือนกัน
เออ
กินในโรงหนังเลยเนี่ยนะ
ปกติยูกิซื้อ KFC เข้าไปกินเลยค่ะไอ้มันบดถ้วยใหญ่
โอ้ย
<laughs> จริงแล้วหนูก็เอาเข้าไปแล้วก็นั่งกินสองถ้วย
เดี๋ยวนะ คำถามคือครูบาอริยชาติมาจากไหนครับ
ผมว่า
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นฝากถึงหมอต้องนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
น่าจะเป็นฝากถึงหมอต้องมากกว่าอันนั้นจะไม่ถึงต้องจิตติดจรวดนะครับรออีกสักชั่วโมงนะเดี๋ยวก็ถึง
ไม่นับนะไม่นับ
ยูกิทำผมเป็นซาดาโกะเหรอ
อืม
ไอ้หรอปกติ
ก็ปกติอยู่แล้วฮะ
ปกติ
ถ้าข้าง
อืม
ซาดาโกะเรียนแบบยูกิรู้เปล่า
ๆกินแล้วเราไม่กินเนี่ยเบื่อมากเพราะทั้งกลิ่นทั้งเสียงมันเป็นเรื่องรบกวนนะ
อ๋อเออจริง <laughs> หนูก็เพิ่งมารู้ตัวหลังตอนหลังเนี่ย
เห็นไหมกินแล้วรบกวนชาวบ้านเห็นไหม ต้องระวังต้องระวัง ต้องตอนเด็กค่ะผลไม้ดองลูกชิ้นปัจจุบัน ไม่เข้านานแล้วถ้าได้
อืม
อืม
กินผลไม้ดองกินลูกชิ้นในโรงหนังเนี่ยแสดงว่านานพอสมควรนะ
พี่หญิงหน่อย
ก็ต้องผ่านยุคนั้นเลยนะยุคแบบว่ามีหงทองแบนๆนะห่อเข้าไปด้วยนะ
โอ้พี่อีกหน่อย นะ
เฮ้ยผมเคยเจอ
เอาถุงกระดาษนะถุงกระดาษห่อนะ
ยกอย่างนี้เลย ใช่ใช่
โอ้มาเนี่ย
มาอีกแล้วอ่ะ
นี่ของรายการต้องจิตเขาฝากไว้นะครับอะไรวะเนี่ย
ครูบาอริยชาติเลยนะ
มันเป็นการเล่นเกมนิดหน่อย
เขาเล่นเกม
รู้สึกว่าท่านจะเป็นเกจิอาจารย์อยู่เชียงรายฮะ
กันไว้ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
SMS ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับน้องยูกิไม่สบายหรือเปล่าคะตอบพี่หญิงหน่อยแล้วยูกิแล้ว
อ๋อหนูพยายามทำเสียงขึ้นจมูกให้ดูเซ็กซี่อยู่ค่ะ
คือแกเป็นตลอดแหละฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณต่อได้
ตลอดเวลา
อันนี้เรื่องอะไรพี่นันช่วยผมอ่านด้วย
อ่าน Monster Soul ออนไลน์
Monster Soul Online
ออนไลน์
ไหม
ผมขอแนะนำ
อืม
โอเค
อย่าไปลองอ่านดู
การ์ตูน
เกมออนไลน์อะ
เดี๋ยวลองอ่านดู
เดี๋ยวไปลองอ่านดูนะครับ
<laughs> ชื่อเหมือนเกมออนไลน์เลย
พี่จีนคะตั้มจังกินอะไรเป็นอาหารทำไมรั่วๆเกินๆอ๋อกินอาหารเจอครับ
แกกินทอดมันร้านเจอเป็นประจำนะฮะ
กินข้าวร้านเจอครับที่เมืองกาญอ่ะเขากินประจำแล้วกินปลาเยอะไอ้นี่กินปลาเยอะนะเนื้อหมูเนื้อไก่ไม่ค่อยกินหรอก
อืม เฮ้ยแต่เขาเป็นคนน่ารักนะ
อ๋อ
ครับ
ตัวจริงเนี่ย
เพื่อความสนุกสนานไงในจอทะลึ่งตึงตังฮาดีหนูชอบ
อืม
ตัวจริงเรียบร้อยใช่ไหม
เดี๋ยวบอกให้เขาแคร์มากเลยนะกับ SMS ที่ส่งมาใน Viewfinder เนี่ยทุกวันจันทร์เนี่ยเขาจะมาถามผมเลยพี่จีนมี SMS ถึงผมไหม
อ่
อ้า
ทุกวันเลย
า
วเช็คเรตติ้งว่า
อืม
เขา
งั้น
อยากจะแบบ
<laughs>
มีคนชื่นชมไงแล้วก็ไปบอกทุกครั้งเดี๋ยว
อ๋อเออเออเออ
อ๋อ
ฝากไปบอกให้ครับ
ฮะ
บุคคลไร้นามของพี่จีนจะเป็นใครก็ช่างเถอะ เขาทำอะไรเขากับตั้มจังทำอะไร
ก็ทำไปหมดเลย
คุณ อืม
แบบแผลงๆก็ไม่ได้ว่านะแต่อย่าโชว์ก้นเหมือนใครบางคน
อืม อ๋
อีก
อีก
อ
ทำไม่ได้ ถ้ามีใครทำอีก
รับไม่ได้ถ้าทำอีกจะไม่ดูช่องนี้แล้ว
อื
อื
โอ
ม
ม
นะ
้
เอาคือเราพยายามจะมันหนังซาชาบารอนโคเฮนไง
ย
อืม
อ๋อ
มันหนังซาชาบารอนโคเฮน
ให้ ก็ให้
แล้วก็พยายามจะโอ้โหไอ้นี่มัน
สุกี้ครับนี่พี่ต่อทันยุคที่มีเด็กเดินขายขนมในโรงหนังทันสิฮะ
ทันครับพี่
นอกจากขนมแล้วยังมีฮอทดอก
เฮ้ยสมัยก่อนมีขายด้วยเหรอคะ
ขายถั่วไหมพี่
ด้วยฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ถั่วลิสง
ฮอทดอกฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอกสกาล่ากับ
อ๋อ
ลิโดเนี่ยตัวดีเลย
โอ
โอ้เป็นหนังบอลเลยนะเนี่ยขายเป็นสนามฟุตบ
้
<laughs>
อลเลยฮะ
โอ้ยเสียดายทำไมเดี๋ยวนี้
อยากกินแฮมเบอร์เกอร์
ใช่
ไม่มี
กับป๊อปคอร์นกับโค้ก
อืม
เพราะ ชอบมากค่ะกินพร้อมกันเลยเหรอ
ใช่
โอ้มันเพลินดีนะ
โอ้โหแล้วก็แล้วเมื่อก่อนเนี่ยวิ่งแบบนี้เลยแล้วเสร็จแล้วก็จะมีเด็กถือไอ้กล่องไอ้นี่อย่างหนึ่ง
ยุบยับยุบยับนะ ลูกอมยาดองบริจาคมารับในโรงเนี่ยพี่
บริจาคไม่ใช่เด็กบริจาค มารับในโรงเลย
แล้วมันจะไม่กลัวคนดูหนังแย่ครับพี่ต่อ
ไม่เขาฉายก่อนเขาฉายก่อนช่วงสวนนงนุชมาเนี่ยจะเริ่มมีเด็กเดิน
อ๋อ อ๋อจะไม่ใช่ถ่ายหนังอยู่แล้วก็
อ๋อ
ใช่คุณทันไหมมีลิโดมีสวนนงนุชนะคุณทันป่ะ
จะมา โอ้ผมอยู่บ้านนอกอยู่พี่ผมอยู่เชียงใหม่อยู่
ไม่ทันเลย เออ
สยามลิโดสกาล่าเนี่ยเขาเครือใกล้ๆกันเนี่ยเขาจะมีโฆษณาสวนนงนุช
พี่
ไอ้สวนเนี่ยขึ้นมา
อ๋อ อุ้ยทุกวันนี้ยังติดอยู่ข้างล่างเลยที่โฆษณาสวนนุชเนี่ย
เออ ไอ้สวนนี่มาเมื่อไหร่เนี่ยเด็กเนี่ย
ขายเลย
จะต้องเดินมาละ
รับบริจาค
ไอ้เด็กพิการเด็ก
อืม
เด็กโรงเรียนเด็กแบบอะไรอย่างเงี้ยเด็กกำพร้าเด็กปัญญาอ่อน
ค่ะ
อ๋อเ
บ้างอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะ
อืม
ดี๋ยวนี้ก็เลยไม่มีแล้ว
ไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
คุณวิสูตรไม่ชอบ
อืม
<laughs> โอเคส่งมาได้อยู่นะครับ
เฮ้ยแต่ผมชอบนะ
คุ ณอยากจะกินอะไรในโรงหนังหรือว่าอยากกินอะไรคิดว่ากินอะไรแล้วอร่อยช่วยเพิ่มอรรถรสในการดูหนังนะครับ
ครับ
สุดๆค่ะ
4642200 รับรางวัลของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยว
ครับ
ปิดเบรกนี้เบรกหน้ากลับมา พร้อมกับหนังที่อภินันท์ไปดูมาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ครับ
ค่ะ
ครับเราจะปิดเบรกกันด้วย ยั่วน้ำลายหน่อยดีกว่าเป็นตัวอย่างครั้งแรกของภาพยนตร์เรื่อง Taken ภาค 2 นะครับเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
He slaughtered our men, our brothers, our sons. We will find him. We will have our revenge.
Surprise!
Oh my God, I was just leaving you a message.
I wanted to surprise you.
Well, you succeeded. Welcome to Istanbul.
Mom, look at this. Oh, it's beautiful. Dad's the best, huh?
Yes, he is.
He is here. I want all three of them alive.
Listen to me carefully, Kim. Your mother is going to be taken. And people are going to come for you too.
What are you going to do?
What I do best.
You have 30 minutes.
This is not a game. I will finish this thing. You just have to die.
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของ Viewfinder ค่ะ คุณผู้ชมยังส่ง SMS เข้ามาคุยกับประเด็นของเราในวันนี้ได้นะคะว่าคุณ
ครับผม
อยากจะทานอะไรระหว่างที่ดูภาพยนตร์นั่นเองค่ะ
อืม
ฟังเสียงยุกิแล้วอยากอมฮอน
<laughs>
มันพึ่งมะนาวเลย <laughs> มันจะได้เสียงดีๆหน่อย
เราร้องเพลงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม
อ่ะส่งมานะครับมีของ
ค่ะ